ขออัญเชิญคุณพระศรีที่เรืองฤทธิ์ เนรมิตพรชัยให้รักษา อัญเชิญองค์เผ่าพงษ์วงอินทรา น้อมพรมาแด่ครูผู้เกษียณเทอญ คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านหนองตะขบ ขอแสดงมุทิตาจิต แด่คุณครูผู้เกษียณอายุราชการ ประจำปีพุทธศักราช 2563 นายเสนอปรังประโคน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองตะขบ ประวัติการศึกษา จบชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนวัดบ้านไทร จบชั้นประถมศึกษาปีที่ 7 โรงเรียนประโคนชัย จบมศ3 โรงเรียนประโคนชัยพิทยาคม จบปกศ วิทยาลัยครูบุรีรัมย์ ปริญญาตรี คณะครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกสังคมศึกษา วิทยาลัยครูอุดรธานี ปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต การบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ประวัติการทำงาน 11 กรกฎาคม 2522 ครูหนึ่ง โรงเรียนบ้านห้วยบง อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี 20 มกราคม 2527 อาจารย์หนึ่ง โรงเรียนบ้านห้วยบง อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี 1 ตุลาคม 2528 อาจารย์หนึ่ง โรงเรียนวัดบ้านเมืองต่ำ อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ 1 เมษายน 2533 อาจารย์หนึ่ง โรงเรียนบ้านโคกสำโรง อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ 17 พฤษภาคม 2536 อาจารย์ใหญ่ โรงเรียนเข้าศึกษา อำเภอพลับพลาชัย จังหวัดบุรีรัมย์ 1 ตุลาคม 2544 ผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนเข้าศึกษา อำเภอพลับพลาชัย จังหวัดบุรีรัมย์ 7 พฤษภาคม 2554 ถึง 30 กันยายน 2563 ผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านหนองตะขบ อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ ด้านครอบครัว สมรสกับนางเยาวลีปังประโคน สกุลเดิม พิกุลงาม ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองตะขบ
วันเวลาหมุนเวียนเปลี่ยนแปรผัน ความมุ่งมั่นในหน้าที่มีมากล้น ชื่อเสนอนามนี้คนรัก รู้จักทั้งตำบล เป็นบุคคลน้ำใจดี มีเหตุผล เรื่องงานในโรงเรียนไม่เกี่ยงพวก ขอสะดวกท่านพาทำนำแก้ไข สะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยไม่แพ้ใคร คอยใส่ใจในการงานสานสัมพันธ์ ท่านคือครูคนหนึ่งคอยชี้แนวทาง มีผิดบ้างถูกบ้าง คิดสร้างสรรค์ ด้วยความรักความดีและผูกพัน พวกเรานั้นขอน้อมนบเคารพท่าน ตลอดเวลาที่ท่านอยู่กับครูเรา งานหนักเบาไม่เคยเกี่ยงเลี่ยงหลีกหนี แม้ท่านเหนื่อยเมื่อยล้าสู้ทำอย่างเต็มที่ เสนอคนนี้ไม่คิดท้อต่อการงาน ฝนจะตกแดดจะร้อนอยู่กลางสนาม คอยรดน้ำปลูกต้นไม้ไม่นายนี้ ทำประจำจนเคยชินเป็นการดี มาวันนี้เราได้เห็นเป็นรูปธรรม ถึงเวลาที่เรือจ้างต้องวางพาย ถึงจุดหมายสมหวังดังใจฝัน ขอให้ท่านจงสุขสีทุกวี่วัน องค์เทวันคุ้มครองปกป้องเอ่ย